ไปนิดนึง
ลุยได้เลย
โอเคสวัสดีครับน้องชายครับ
ดี
ครับผม
เป็นไงเมื่อเมื่อเช้ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เวลาก็
ยิงยิงยิงไม่ถ่าย
ลดไม่ลงครับ
เออมันมันลดเกินอยู่เท่าไหร่ครับ
พี่ไม่อยากขโมยหรอก
ประมาณเหลือปอนด์สุดท้าย
เสียดายไหมถามจริง
เข้าไป
เสียดายครับ
เสียดายนะ ก็ คือไม่ได้ไปต่อในมวยรอบแต่ก็ชนะวันนี้นะ
เขาเข้าไปด้วยหญิงเข้าไปด้วยไม่มีดัง
โดยรวมเป็นไงไฟนี้ชกกับเขา
มันได้มีเข้าไปด้วย
ก็ดีใจครับ
เชื่อพี่คนที่สวยเข้าไปเดี๋ยวพี่ปรับภาพพี่สวยเข้าไป
ที่ได้ต่อยด้วยกันครับ เคยได้ยินมาว่าเขาแข่งอะไรแบบนี้ครับ
เออ
ไงน้องคน
เมื่อกี้เข้าไปคุยกับป๋าป๋าว่าไงบ้างครับ
หญิงสี่ชน
มาว่า
ปิดไหม
<laughs> เรื่องน้ำหนักครับ
ปีใหม่นะปีใหม่อย่างแรกแล้ว
อืม เริ่มหนักให้ให้ดูให้ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คน
เอออ่ะอยากจะ
หญิงนกหญิงสี่ชนแล้วมาครับ
พูดอะไรถึงโรเล็กหน่อยเพราะว่าเรามาน้ำหนักเกินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่กล้าสัมภาษณ์นะหญิงสี่ชนไม่กล้าสัมภาษณ์ถ่ายรูปรูปพี่พี่ชายไปเลย
ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ พี่เขาก็เก่งเหมือนกันครับ
มันไม่กล้าสัมภาษณ์เลยอะไรเนี่ย
อืม เอาไว้เดี๋ยวน้ำหนักได้กันค่อยต่อยกันใหม่
อีฟก็ไม่กล้าให้เรื่องเรื่องคือ
ครับผม
อีฟไม่มี
อ่ะแล้วเราอยากจะฝากขอบคุณใครอะไรไงบ้างครับวันนี้ชนะแล้ว
ก็ ขอบคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจครับแล้วก็ขอบคุณน้ำมอนเป็นอย่างมากแล้วขอโทษด้วยครับที่ว่าวันนี้เรื่องน้ำหนักครับ
โอเควันนี้ได้อัดฉีดเท่าไหร่ไหมครับ
ก็ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เหมือนกันนะไฟหน้าต้องต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ละ
น่าจะสิบสี่สิบห้า
สิบสี่ห้าอยากเจอใครเวทนี้อยากเจอใคร ดูดูไว้บ้างไหมมีเล็งๆไว้บ้างไหมว่าอยากเจอใคร
ยังแล้ว ยังแล้ว
หรือว่าได้หมดเลยเจอใครก็ได้
ยังไม่ดูเลยต้องดูอีกที
อ่า โอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับ
ก็ทำหนังมันตีตายเลย